สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องน่ารู้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในประเด็นที่เอ่อหลายคนอาจจะเคยได้ยินหรือเคยสงสัย แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ นั่นก็คือเรื่องความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ค่ะ ตามประมวลกฎหมายอาญาของไทยเลย โดยเราจะอิงจากเอกสารการสอนของมสธนะคะ ชุดวิชากฎหมายอาญาหน่วยที่ สิบสาม ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่า เอ๊ะ การหยิบของคนอื่นไปเฉยๆ เนี่ย มันต่างกับการกระชากกระเป๋าหรือแบบใช้มีดขู่เอาเงิน ต่างกันยังไงในทางกฎหมาย ทำไมบางทีเรื่องเล็กน้อย แต่บางทีกลายเป็นเรื่องใหญ่โตมาก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหน อะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้การกระทำหนึ่งเป็นแค่ลักทรัพย์ แต่อีกอย่างกลายเป็นชิงทรัพย์ หรือปล้นทรัพย์ไปได้ เอาละค่ะ มาเริ่มทำความเข้าใจเรื่องใกล้ตัวพวกนี้ให้ชัดเจนขึ้นกันดีกว่า
ครับ การทำความเข้าใจเส้นแบ่งพวกนี้จริง ๆสำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องชื่อความผิดที่ต่างกันนะ แต่โทษที่จะได้รับเนี่ยหนักเบาต่างกันชัดเจนเลย วันนี้เราจะมาดูกันที่แก่นความคิดหลักๆ ของแต่ละฐานความผิดเลยครับ ว่าอะไรคือจุดตัดสินจริง ๆ พร้อมกับตัวอย่างจากเอ่อแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกา หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าฎีกานะครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นบรรทัดฐานในการตีความกฎหมาย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเขาใช้กันยังไงในทางปฏิบัติ
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดแรกเลยไหมคะ พื้นฐานที่สุดเลย ลักทรัพย์ ตามมาตรา สามสามสี่ ค่ะ การกระทำแบบไหนคะ ถึงจะเรียกว่าเป็นการลักทรัพย์
สำหรับลักทรัพย์นะครับ คือจริง ๆ หลักๆ มันมีเอ่อสามอย่างนะครับที่ต้องดู หนึ่ง คือการกระทำต้องเป็นการเอาไป สอง คือสิ่งที่ถูกเอาไปเนี่ยต้องเป็นทรัพย์ของผู้อื่น หรือที่คนอื่นเขามีส่วนเป็นเจ้าของอยู่ด้วย และ สาม อันนี้สำคัญมาก คือเจตนา ต้องทำไปโดยทุจริตครับ
คำว่าเอาไปนี่มันต้องขนาดไหนคะ แค่หยิบมาถือไว้แป๊บๆเนี่ยถือว่าเอาไปหรือยัง
อ๋อคำว่าเอาไปในทางกฎหมายเนี่ยเออมันหมายถึงการแย่งการครอบครองไปเลยนะครับ หรือพูดง่ายๆคือให้เจ้าของเดิมเขาหมดสิทธิ์ครอบครอง แล้วเราเข้าไปครอบครองแทน ต้องเป็นการเอาไปแบบที่มันพ้นการครอบครองของเขาไปแล้วจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบย้ายที่ชั่วคราว หรือยังอยู่ในบริเวณที่เจ้าของเขายังดูแลถึงอยู่นะครับ อย่างเอ่อมีฎีกาเก่าๆที่ตัดสินว่า การจูงควายจากทุ่งนาไปผูกไว้ที่โรงนาตัวเอง แต่รั้วยังไม่แข็งแรง ควายอาจจะเดินกลับได้ แบบนี้ยังถือว่าเอาไปไม่สำเร็จนะ เพราะยังไม่พ้นการควบคุมดูแลของเจ้าของจริง ๆ หรืออีกกรณี ลูกจ้างขับรถน้ำมัน แล้วแอบขายน้ำมันใส่ถังไว้ในรถตัวเอง แต่ยังไม่ได้เอาน้ำมันลงจากรถตอนกลับถึงโรงงาน แบบนี้ศาลก็มองว่าน้ำมันยังอยู่ในความครอบครองของนายจ้างอยู่ แค่พยายามลักทรัพย์ครับ ยังไม่สำเร็จ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเอาไปให้พ้นมือเขาจริง ๆ สินะคะ แล้วคำว่าทรัพย์ของผู้อื่นล่ะคะ อะไรนับเป็นทรัพย์ได้บ้าง
ทรัพย์ในที่นี้ตามกฎหมายหลักๆ คือต้องเป็นวัตถุที่มีรูปร่างจับต้องได้นะครับ แล้วก็ต้องมีราคาซื้อขายกันได้ ถือเอาได้ จะเป็นของที่เคลื่อนที่ได้ หรือสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่ถูกทำให้เคลื่อนที่ได้ เช่น ไปขุดดินเข้ามา ไปตัดไม้เขา แบบนี้ก็ถือเป็นทรัพย์ได้ครับ
แล้วถ้าเป็นสิ่งที่มันจับต้องไม่ได้โดยตรงล่ะคะ อย่างพวกกระแสไฟฟ้าหรือสัญญาณโทรศัพท์ที่บางทีมีการแอบใช้กัน อันนี้นับไหมคะ
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะศาลฎีกาเคยวินิจฉัยไว้เลยนะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยถือเป็นทรัพย์ที่ลักได้ ถึงแม้จะไม่มีรูปร่างจับต้องได้ แต่ว่ามันมีราคาซื้อขายได้ ถือเอาได้ เขาก็มองว่าเป็นทรัพย์ครับ เช่นเดียวกับการลักลอบใช้โทรศัพท์คนอื่น คือมันเป็นการลักเอาประโยชน์จากสัญญาณโทรศัพท์ ซึ่งมันก็มีราคา มีมูลค่าเอาไปใช้ได้จริง ศาลก็มองว่าเข้าข่ายลักทรัพย์เหมือนกัน แสดงว่าแนวคิดเรื่องทรัพย์เนี่ยมันก็กว้างกว่าแค่ของที่เราจับต้องได้ทำกายภาพเหมือนกันนะครับ
อะไรใหม่ ๆ ได้เหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วถ้าเป็นของที่มีเจ้าของร่วมกันหลาย ๆ คนล่ะคะ ลักกันเองได้ไหม
ได้ครับ แม้จะเป็นเจ้าของร่วมกัน ถ้าเราเอาส่วนที่เป็นของคนอื่นไป โดยมีเจตนาทุจริต คือตั้งใจจะไม่คืน หรือเอาไปเป็นของตัวเองเลย แบบนี้ก็ผิดฐานลักทรัพย์ส่วนของคนอื่นได้ครับ แต่จุดสำคัญมากๆเลยคือ ต้องเป็นการเอาของผู้อื่นนะ ถ้าเราหยิบผิดไปจริง ๆ แบบว่าสุจริตใจเลย คิดว่าเป็นของเราเอง แบบนี้ถือว่าขาดเจตนาทุจริต ก็จะไม่ผิดฐานลักทรัพย์ครับ ยังมีฎีกาปี ห้าแปด ที่มีคนหยิบกระเป๋าผิดใบที่สนามบิน ศาลก็มองว่าเขาไม่ได้มีเจตนาทุจริตตั้งแต่แรก ก็ไม่ผิดไป
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วถ้าเป็นของตกหายล่ะคะ เราไปเก็บมานี่ผิดไหม
อันเนี้ยต้องดูสถานการณ์นิดนึงครับ ถ้าเจ้าของเพิ่งทำตกเลย และเขายังตามหาอยู่ หรือของมันตกอยู่ในบริเวณใกล้ ๆ ที่เขาน่าจะตามคืนได้ง่าย ๆ การที่เราไปเก็บมาตอนนั้นเลยเนี่ย อาจจะถือเป็นลักทรัพย์ได้นะ เพราะเหมือนไปแย่งการติดตามของเขา แต่ถ้าไปเจอของที่มันหายไปนานแล้ว เจ้าของเขาคงเลิกตามหาไปแล้ว แล้วเราเก็บได้ แต่ดันมาคิดอยากได้เป็นของตัวเองทีหลัง อันเนี้ยอาจจะกลายเป็นความผิดฐานอื่นไปครับ เช่น ยักยอกทรัพย์สินหาย ซึ่งโทษก็จะเบากว่าลักทรัพย์
อืม เข้าใจความต่างแล้วค่ะ แล้วถ้าเป็นของในธรรมชาติล่ะคะ อย่างปลาในแม่น้ำจับมาผิดไหม
พวกของที่เกิดตามธรรมชาติในที่สาธารณะ อย่างปลาในแม่น้ำในคลอง หรือสัตว์ป่าที่ยังไม่มีใครจับเนี่ย กฎหมายถือว่ายังไม่มีใครเป็นเจ้าของครับ การจับไปก็เลยไม่เป็นลักทรัพย์ แต่ถ้าเป็นปลาในบ่อที่เราขุดเลี้ยงไว้เอง อันนั้นคือมีเจ้าของแล้วนะ ใครมาแอบจับไปก็ผิดฐานลักทรัพย์ได้ครับ ครับ แล้วก็องค์ประกอบสุดท้ายที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ เจตนา โดยทุจริตคำนี้หมายความว่าต้องมีความตั้งใจที่จะแสวงหาประโยชน์อะไรบางอย่าง ที่ไม่ควรจะได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย ให้กับตัวเองหรือคนอื่นก็ได้ และที่สำคัญคือต้องมีเจตนานี้ตั้งแต่ตอนที่หยิบหรือตอนที่เอาทรัพย์นั้นไปเลยนะครับ ถ้าตอนแรกแค่ยืมไปเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร แต่พอใช้ไปแล้วเกิดอยากได้ขึ้นมาทีหลัง แบบนี้อาจจะเป็นยักยอกไม่ใช่ลักทรัพย์ตั้งแต่แรกครับ
เข้าใจแก่นของลักทรัพย์แล้วค่ะ คือต้องมีครบเลย ทั้งการเอาไป ซึ่งทรัพย์ของคนอื่น โดยมีเจตนาทุจริตตั้งแต่ตอนแรก และทรัพย์ก็ยังรวมถึงสิ่งที่อาจจะจับต้องไม่ได้ แต่มีมูลค่าด้วย ทีนี้การลักทรัพย์ธรรมดาธรรมดาแบบนี้ มันมีปัจจัยอะไรไหมคะ ที่จะทำให้เรื่องมันร้ายแรงขึ้น ต้องรับโทษหนักขึ้นกว่าเดิม
มีแน่นอนครับ กฎหมายมองว่าการลักทรัพย์บางลักษณะเนี่ยมันอาจจะอุกอาจกว่าปกติ หรือส่งผลกระทบต่อสังคมหรือผู้เสียหายมากกว่าการลักเล็กขโมยน้อยทั่วไป เขาก็เลยกำหนดสิ่งที่เรียกว่าเหตุฉกรรจ์ไว้ในมาตรา สามสามห้า ซึ่งถ้าเข้าข่ายข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยโทษก็จะหนักขึ้นกว่าลักทรัพย์ธรรมดาครับ
เหตุฉกรรจ์ที่ว่านี้มันมีลักษณะแบบไหนบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ หลักๆ แล้วกฎหมายจะดูจากปัจจัยแวดล้อมหลาย ๆ อย่างเลยครับ เช่น เวลาที่ทำ อย่างการลักทรัพย์ในเวลากลางคืน คือตั้งแต่พระอาทิตย์ตกไปแล้ว จนถึงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นใหม่เนี่ย โทษจะหนักขึ้นครับ เพราะถือว่าคนร้ายอาศัยความมืดหรือช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่พักผ่อนไม่ทันระวังตัว สถานที่ อันนี้ก็สำคัญ ถ้าเข้าไปลักในบ้านคนอื่น หรือที่เรียกว่าเคหสถาน หรือเข้าไปในสถานที่ราชการ วัด โบสถ์ โรงเรียน โรงพยาบาล หรือแม้แต่ในสถานีรถไฟ สนามบิน พวกนี้ถือว่าร้ายแรงกว่าลักของตามถนนทั่วไป เพราะมันเป็นการล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนตัว หรือพื้นที่ที่มีความสำคัญ สถานการณ์พิเศษ การไปฉวยโอกาสตอนเกิดเหตุร้ายแรง เช่น ไฟกำลังไหม้ น้ำท่วม หรือเหตุการณ์วุ่นวายอื่นๆ เนี่ย ถือว่าเป็นการซ้ำเติมผู้ประสบภัย โทษก็จะหนักขึ้นไปอีก วิธีการ การใช้วิธีแบบงัดแงะ ทำลายประตูหน้าต่าง หรือสิ่งกีดขวางอื่น ๆ หรือการใช้ยานพาหนะ เช่น มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ เพื่อจะหนีให้เร็วขึ้น พวกนี้ก็แสดงถึงการเตรียมการและความตั้งใจที่มากขึ้น ลักษณะทรัพย์ หรือผู้เสียหาย เช่น การลักทรัพย์ที่เป็นของนายจ้างตัวเอง หรือลักทรัพย์สินที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเกษตรกร อย่างวัว ควาย เครื่องมือต่างๆ พวกนี้มันกระทบการดำรงชีวิตเขาด้วยตรง โทษก็จะหนักกว่า ตัวผู้กระทำผิดเอง เช่น การร่วมมือกันลักทรัพย์ ตั้งแต่สองคนขึ้นไป หรือมีการแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทหาร หรือมีการใช้อาวุธเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อันนี้ก็เพิ่มความน่ากลัวและความเสียหายได้มากขึ้นครับ
ได้นะคะว่าปัจจัยพวกนี้มันทำให้การกระทำนั้นๆ ดูอันตรายมากขึ้น หรือส่งผลกระทบต่อสังคม หรือต่อตัวบุคคลนั้นๆ มากขึ้น กฎหมายก็เลยต้องลงโทษให้หนักขึ้น ไม่ได้ดูแค่การเอาของไปเฉยๆ แต่ดูบริบทแวดล้อมทั้งหมดเลย
ถูกต้องเลยครับ เหมือนสะท้อนให้เห็นว่า กฎหมายไม่ได้มองแค่การเอาทรัพย์สินไปอย่างเดียว แต่ดูถึงพฤติการแวดล้อมทั้งหมด ที่ทำให้การกระทำนั้น มันมีความร้ายแรงต่างกันไปได้
ชัดเจนเลยค่ะ งั้นเราขยับไปอีกนิดนึงนะคะ วิ่งราวทรัพย์ตามมาตรา สามสามหก อันนี้ต่างจากลักทรัพย์ที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้ยังไงคะ
วิ่งราวทรัพย์เนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือการลักทรัพย์รูปแบบหนึ่งนั่นแหละครับ คือต้องมีองค์ประกอบ เอาไปทรัพย์ของผู้อื่นโดยทุจริตเหมือนกันเป๊ะเลย แต่มันมีเงื่อนไขสำคัญเพิ่มเข้ามาอีกอย่าง คือต้องเป็นการกระทำโดยฉักฉวยเอาซึ่งหน้าครับ
ชักฉวยเอาซึ่งหน้าคำนี้หมายความว่ายังไงคะ แบบต่อหน้าต่อตาเลยเหรอคะ
ใช่เลยครับ คือเอาไปต่อหน้าต่อตาเจ้าของทรัพย์เลย เขากำลังรู้เห็นอยู่ แล้วก็อาจจะอยู่ในระยะที่แบบ พอจะคว้าคืน หรือขัดขวางได้ทันทีเลยแต่คนร้ายอาศัยจังหวะความเร็วกว่าชิงลงมือเอาไปซึ่งซึ่งหน้าเลย ไม่ใช่แบบแอบทำลับหลังเหมือนลักทรัพย์ทั่วไป ลองนึกภาพตามนะ อย่างการกระชากสร้อยคอ ฉกกระเป๋าถือจากมือ หรือหยิบมือถือที่วางอยู่บนโต๊ะต่อหน้าเจ้าของแล้ววิ่งหนีไปเลย นั่นแหละครับ คือวิ่งราวทรัพย์
อ๋อ เน้นที่การทำต่อหน้าเลย อาศัยความเร็วกว่า ใช่ไหมคะ ต่างจากลักทรัพย์ที่มักจะทำตอนเจ้าของเผลอหรือลับตาคน
ใช่ครับ จุดต่างคือความซึ่งหน้ากับความเร็วนี้แหละครับ แล้วก็แน่นอนการวิ่งราวทรัพย์ก็มีเหตุที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ตามมาตรา สามสามหก ทวิ เช่น ถ้าการวิ่งราวนั้นมันเป็นเหตุให้คนอื่นเขาบาดเจ็บ ไม่ว่าจะทางร่างกาย หรือเอ่อทางจิตใจก็ตาม หรือถึงขั้นบาดเจ็บสาหัส หรือเสียชีวิตไปเลย หรือมีการใช้ยานพาหนะช่วยในการก่อเหตุ หรือหลบหนี โทษก็จะหนักขึ้นไปอีกครับ
เข้าใจความต่างแล้วค่ะ ลักทรัพย์คือแอบเอาไป วิ่งราวคือฉกซึ่งหน้าเลย ทีนี้ถ้ามันรุนแรงกว่าแค่การฉกซึ่งหน้าล่ะคะ มีการใช้กำลังเข้ามาเกี่ยวด้วย อันนี้ใช่ที่เรียกว่าชิงทรัพย์หรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ชิงทรัพย์ตามมาตรา สามสามเก้า เนี่ย คือการยกระดับจากการลักทรัพย์ขึ้นไปอีกขั้นเลย มันคือการลักทรัพย์ คือต้องมีองค์ประกอบของลักทรัพย์ครบถ้วน บวกกับการใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย เพื่ออะไรก็เพื่อให้ความสะดวกในการลักทรัพย์ หรือการพาทรัพย์นั้นไป หรือให้เขายื่นทรัพย์ให้ หรือยึดเอาทรัพย์นั้นไว้ หรือแม้แต่เพื่อปกปิดความผิด หรือเพื่อให้หนีรอดจากการจับกุมได้ครับ
การใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นที่ว่านี้ต้องรุนแรงขนาดไหนคะ ต้องถึงกับทำร้ายกันเลือดตกยางออกเลยไหม
เอ่อ ไม่จำเป็นต้องรุนแรงขนาดนั้นเสมอไปครับ คำว่ากำลังประทุษร้ายเนี่ย แค่ใช้แรงทำร้ายร่างกาย เช่น ผลักให้เขาล้มลง ฉุดกระชากแขน ตบหน้า แบบนี้ก็เข้าข่ายแล้วครับ ส่วนขู่เข็นว่าในทันทีนั้นจะใช้กำลังประทุษร้าย ก็คือการทำให้เหยื่อเขากลัวว่าจะโดนทำร้าย เดี๋ยวนั้น ทันทีเลย ถ้าขัดขืน อย่างเช่นชักมีดออกมาขู่ เอาปืนจ่อ หรือแม้แต่แค่พูดขู่ว่า จะต่อยนะ ถ้าไม่ส่งกระเป๋ามาให้ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการขู่เข็นในทันทีนั้นแล้วครับ คือสิ่งที่น่าสนใจคือกำลังหรือการขู่เข็นนั้น ต้องมีความใกล้ชิดกับการเอาทรัพย์ไปนะครับ อาจจะทำก่อนลงมือลักทรัพย์ ขณะกำลังลักทรัพย์ หรือหลังจากเอาทรัพย์ไปแล้ว แต่ทำเพื่อจะหนีก็ได้ แต่เจตนาของการใช้กำลังหรือขู่นั้น ต้องเชื่อมโยงกับการเอาทรัพย์ หรือการหลบหนี ถ้าแค่ทำร้ายร่างกายเฉยๆ โดยไม่ได้มีเจตนาจะเอาทรัพย์เลย อันนั้นก็เป็นแค่ความผิดฐานทำร้ายร่างกายไป ไม่ใช่ชิงทรัพย์ครับ
งั้นถ้าเทียบกับวิ่งราวทรัพย์ จุดต่างสำคัญก็คือ การใช้กำลังหรือการขู่ว่าจะใช้กำลังทันทีนี่เองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ วิ่งราวจะเน้นความเร็ว การฉวยโอกาสซึ่งหน้า ไม่มีการใช้กำลัง หรือขู่ว่าจะใช้ทันที แต่ชิงทรัพย์เนี่ยต้องมีองค์ประกอบของการใช้กำลัง หรือการขู่ว่าจะใช้ในทันใดนั้นเข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อช่วยให้เอาทรัพย์ไปได้ หรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมครับ
เคลียร์เลยค่ะ ชิงทรัพย์ก็คือลักทรัพย์บวกกับการใช้กำลัง หรือขู่ว่าจะใช้ทันที แล้วโทษก็จะหนักขึ้นตามความรุนแรงของการกระทำแล้วก็ผลที่ตามมาเหมือนกันใช่ไหมคะ เช่นทำให้บาดเจ็บหรือใช้อาวุธ
ใช่ครับ มาตรา สามร้อยสามสิบเก้า ทวิ ก็กำหนดเหตุให้รับโทษหนักขึ้นไว้คล้ายๆกันครับ ถ้าการชิงทรัพย์นั้นเป็นเหตุให้คนอื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ หรืออันตรายสาหัส หรือถึงแก่ความตาย หรือมีการใช้อาวุธติดตัวไปด้วย หรือใช้ยานพาหนะเพื่อกระทำผิด หรือหลบหนี หรือเป็นการกระทำต่อทรัพย์สินสำคัญบางประเภท เช่น โคกระบือ หรือเครื่องมือทำกินของเกษตรกร โทษก็จะหนักขึ้นไปอีกครับ
โอเคค่ะ เข้าใจเรื่องชิงทรัพย์แล้ว ทีนี้ถ้าการชิงทรัพย์แบบที่ว่ามาเนี่ย ไม่ได้ทำคนเดียว แต่มากันหลายคนเลย มากันเป็นแก๊ง แบบนี้กฎหมายจะเรียกว่าอะไรคะ
อ่า ถ้าการชิงทรัพย์แบบที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ กระทำโดยมีผู้ร่วมกระทำความผิดตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ไม่ว่าจะเป็นคนลงมือเอง คนคอยดูต้นทาง หรือคนวางแผนสั่งการ ถ้าร่วมกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปเนี่ย การกระทำนั้นจะอัปเกรดกลายเป็นปล้นทรัพย์ทันทีเลยครับ ตามมาตรา สามร้อยสี่สิบ สี่สิบ คือกฎหมายมองว่าการที่คนรวมตัวกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปเพื่อจะไปชิงทรัพย์เนี่ย มันสร้างความน่ากลัวแล้วก็เป็นอันตรายต่อสังคมมากกว่าการทำคนเดียว หรือแค่ สอง คน โทษมันก็เลยหนักกว่าชิงทรัพย์ธรรมดาโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วครับ แล้วก็แน่นอนการปล้นทรัพย์ก็มีเหตุให้ต้องรับโทษหนักขึ้นไปอีกตามมาตรา สามสี่สิบ ทวิและตรี ถ้ามีพฤติการคล้ายๆ กับเหตุการณ์ข้อชิงทรัพย์เช่น มีการใช้อาวุธ ใช้ยานพาหนะ หรือทำให้คนอื่นบาดเจ็บหรือเสียชีวิต โทษก็จะยิ่งหนักขึ้นไปอีกครับ
เข้าใจโครงสร้างแล้วค่ะ ปล้นทรัพย์ก็คือการอัปเกรดจากชิงทรัพย์ เมื่อมีผู้ร่วมกระทำตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปนั่นเอง ทีนี้ยังมีอีกฐานความผิดหนึ่งที่ดูคล้ายๆกันเลยค่ะ คือกรรโชกทรัพย์ ตามมาตรา สามสามเจ็ด อันนี้มันต่างจากชิงทรัพย์ยังไงคะ เห็นว่ามีการขู่เหมือนกัน
ครับกรรโชกทรัพย์นี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการได้ทรัพย์สินมาโดยไม่ชอบนะครับ ตามมาตรา สามสามเจ็ด เนี่ย คือการข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้ หรือยอมจะให้ประโยชน์อะไรบางอย่างที่เป็นทรัพย์สิน แก่ตัวเองหรือคนอื่น โดยใช้วิธีการคือ หนึ่ง ใช้กำลังประทุษร้าย หรือ สอง คือขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพ ชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งทรัพย์สินของตัวผู้ถูกขู่เอง หรือของบุคคลที่ สาม ก็ได้ จนกระทั่งเขากลัวแล้วก็ยอมทำตามที่เราต้องการ
ฟังดูคล้ายกับการขู่ของชิงทรัพย์เลยนะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามีอะไรต่างกันอยู่ มันต่างกันตรงไหนชัดๆคะ
ใช่ครับ มีจุดต่างสำคัญที่ต้องจับให้ดีเลย เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า แล้วจะแยกสองอันนี้ยังไง มีจุดสังเกตหลักๆนะครับ อย่างแรกคือ จังหวะเวลาของภัย การขู่ในชิงทรัพย์เนี่ย มันต้องเป็นการขู่ว่าจะทำร้ายในทันใดนั้น คือภัยมันอยู่ตรงหน้าเลย แต่การขู่ในกรรโชกทรัพย์ อาจจะเป็นการขู่ว่าจะทำอันตรายในอนาคตก็ได้นะครับ เช่นขู่ว่าถ้าพรุ่งนี้ไม่เอาเงินมาให้ จะกลับมาเผาบ้าน หรือจะไปแฉความลับ แบบนี้ก็เป็นกรรโชกได้ อย่างที่สองคือ ผลของการข่มขู่ใจ ชิงทรัพย์เนี่ย คนร้ายใช้กำลังหรือขู่เพื่อจะแย่งชิงเอาทรัพย์ไปจากความครอบครองของเหยื่อโดยตรงเลย เหยื่อไม่ได้เต็มใจส่งมอบให้ แต่กรรโชกทรัพย์มันเป็นการข่มขืนใจให้เหยื่อยอมให้ หรือยอมจะให้ทรัพย์สิน คือตัวเหยื่อเป็นคนตัดสินใจส่งมอบให้เอง ถึงแม้จะส่งมอบเพราะความกลัวก็ตาม และอย่างที่ สาม ขอบเขตการขู่ การขู่ในกรรโชกทรัพย์เนี่ย มันกว้างกว่าชิงทรัพย์มากเลย อาจจะขู่ว่าจะทำลายชื่อเสียงก็ได้ ขู่ว่าจะทำอันตรายต่อทรัพย์สินก็ได้ ซึ่งการขู่ลักษณะเนี้ยมันไม่เข้าองค์ประกอบของชิงทรัพย์ที่เน้นภัยต่อชีวิตร่างกายที่จะเกิดขึ้นทันทีนะครับ
อ๋อกระจ่างเลยค่ะ กรรโชกคือการบังคับให้ยอมให้ของโดยการขู่ ซึ่งภัยที่ขู่อาจจะเกิดที่หลังก็ได้ แล้วก็ขู่ได้หลายเรื่องกว่าไม่ใช่แค่เรื่องทำร้ายร่างกายเดี๋ยวนั้นเหมือนชิงทรัพย์ ตัวอย่างก็คงเป็นพวกที่มาเรียกค่าคุ้มครอง หรือขู่แบล็กเมลว่าจะแฉความลับถ้าไม่จ่ายเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พวกนั้นเป็นตัวอย่างคลาสสิกของการกรรโชกทรัพย์เลยครับ
โอ้โห ฟังมาทั้งหมดนี้แล้วนะคะ ถ้าให้สรุปภาพรวมความแตกต่างของความผิดหลักๆ ที่เราคุยกันวันนี้อีกครั้ง จะได้เห็นภาพชัดๆ เลยค่ะว่าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไง
ได้เลยครับ สรุปให้เห็นแก่นของแต่ละฐานความผิดอีกทีนะครับ แบบกระชับๆเลย ลักทรัพย์มสามสามสี่ อันนี้คือเบสิกสุด แอบเอาไปเงียบๆ โดยมีเจตนาไม่สุจริตตั้งแต่ต้น วิ่งราวทรัพย์มสามสามหก ก็คือลักทรัพย์นั่นแหละ แต่เพิ่มวิธีการคือ ฉกฉวยเอาซึ่งหน้า อาศัยความเร็วเป็นหลัก ชิงทรัพย์มสามสามเก้า อันนี้คือลักทรัพย์บวกกับการใช้กำลังหรือขู่ว่าจะใช้กำลังทันทีเพื่อเอาทรัพย์ หรือเพื่อหนี ปล้นทรัพย์มสามสี่ศูนย์ อันนี้คืออัปเกรดจากชิงทรัพย์ เมื่อทำโดยคนร้ายตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป กรรโชกทรัพย์มสามสามเจ็ด อันนี้ไม่ใช่การแย่งชิงโดยตรง แต่เป็นการข่มขืนใจให้เขายอมให้ทรัพย์สิน โดยใช้กำลังหรือการขู่ ซึ่งภัยที่ขู่อาจจะเกิดในอนาคตก็ได้ แล้วก็ขู่ได้หลายเรื่องกว่าครับ
โห การแยกแยะความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ ดูจะเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ในทางปฏิบัติจริง ๆ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพราะอย่างที่ผมย้ำไปตอนแรกนั่นแหละครับ โทษมันต่างกันมากจริง ๆ แล้วการกระทำที่ดูเผินๆอาจจะคล้ายกันมาก แค่รายละเอียดเล็กน้อยเช่น จังหวะเวลาของการใช้กำลัง หรือลักษณะของคำขู่ที่ต่างกันนิดเดียวเนี่ย ก็อาจจะเปลี่ยนฐานความผิดไปเลย และนั่นหมายถึงโทษที่ต่างกันมหาศาลเปลี่ยนชีวิตคนได้เลยนะครับ การทำความเข้าใจองค์ประกอบเหล่านี้ โดยเฉพาะเรื่องเจตนาภายในกับพฤติการที่เกิดขึ้นจริงภายนอกเนี่ย จึงเป็นหัวใจสำคัญมากๆของการปรับใช้กฎหมายให้มันถูกต้องและยุติธรรมครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่พบบ่อยๆนะคะ ตั้งแต่ลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ ไปจนถึงกรรโชกทรัพย์กันพอสมควรเลย หวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะช่วยให้หลาย ๆ คนเข้าใจหลักการพื้นฐาน แล้วก็เห็นเส้นแบ่งของกฎหมายในเรื่องใกล้ตัวเหล่านี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผมยินดีครับ และเอ่อก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะชวนคิดต่อไปอีกนิดหนึ่งครับ คือในยุคดิจิทัลที่เราอยู่กันทุกวันนี้เนี่ยมันมีทรัพย์สินรูปแบบใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมากเลย ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงในสมัยก่อนๆ อย่างเช่นพวกข้อมูลส่วนบุคคลของเรา บัญชีโซเชียลมีเดียต่างๆ ไอเทมในเกมออนไลน์ หรือพวกสกุลเงินดิจิทัลคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้นะครับคำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า หากสิ่งเหล่านี้มันถูกเอาไปโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือได้ไปโดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องเนี่ย เราจะสามารถนำหลักกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์ที่เรามีอยู่เดิม อย่างลักทรัพย์ ซึ่งมันเน้นทรัพย์ที่มีรูปร่างจับต้องได้ และการเอาไปในทางกายภาพ มาปรับใช้ได้เลยหรือไม่ หรือว่ากฎหมายของเราจำเป็นต้องมีวิวัฒนาการ ต้องพัฒนาไปอีกขั้น เพื่อกำหนดความผิดเกี่ยวกับทรัพย์สินดิจิทัลเหล่านี้ ให้มันชัดเจนขึ้น เพื่อให้ทันกับโลกเทคโนโลยีที่ไม่เคยหยุดหมุนนี้ อันนี้นับเป็นความท้าทายที่น่าสนใจมากนะครับ คล้ายๆกับที่ครั้งหนึ่งในอดีต กฎหมายก็เคยต้องปรับตัวเพื่อยอมรับว่าเออกระแสไฟฟ้า หรือสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยก็ถือเป็นทรัพย์ที่ถูกลักได้เหมือนกันนั่นแหละครับ